สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายภูผานะครับผม วันนี้คนอ้วนได้มีที่ตั้งกล้องนะครับ จะมาตักน้ำให้น้องภูผากินนะครับผม มีเวลาพักแล้วครับ ว่าลงไม่ได้นะครับผมลงไม่ได้ ต้องตักน้ำให้เขากินนะครับผม กินให้อิ่มเลยครับผมภูผา ครับ เต็มที่ครับผม ตอนนี้ภูผาก็เริ่มอ้วนมากแล้วครับผม หล่อเรานี่ ครับ กินอิ่มกินอิ่ม ไป ไปไป กินครับกินนะครับนี่ ถอยถอย ไป หมุนไปหมุนหมุน หมุนหมุนนะ เอา ถอย ถอยถอย เอา ครับภูผารู้มากครับผม หมุนซ้ายหมุนขวาให้ควานสัตว์อย่างนี้นะครับผม ครับ ครับตอนนี้ก็ จะพาไปกินหญ้าเพกแล้วครับผม ก็ติดตามนะครับผม นี่ครับบอกง่ายนะครับภูผาเรา ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วครับ ก็จะ บอกภูผาเดินไปเลยครับ ไปภูผาไป อันนี้ก็อ้วนมากแล้วครับผมอ้วนขึ้นมากแล้วครับ ไป ไป ดูครับอิ่มมากครับอิ่มมาก ดูพุงครับดูพุง พุงเข้าควานแล้วครับผม ควานอ้วนจะเท่าภูผาหรือว่าภูผาจะเท่าควานครับ ความอ้วนของเขาครับผม ความสมบูรณ์ครับ หญ้าก็ อุดมสมบูรณ์มากครับ วันนี้อิ่มมากๆเลยครับภูผา อิ่มเป็นพิเศษเลยครับวันนี้ เข้าไปในหมู่บ้านใหญ่มากครับ ตอนนี้ก็ลมแรงมากนะครับผมลมแรงมากครับ ก็ ถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมไปภูผาไป ฝั่งทางนี้เป็นป่าอ้อยครับแต่ทางนี้จะเป็นหญ้าเพกนะครับผม หญ้าเพกที่เหมือนหลังสนามบินนะครับ ฝั่งนี้ครับโคกใหญ่เลยครับไปเดิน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  เดินไปเลยครับ หันหน้าหันหลังมองควานครับ หญ้าก็ เยอะมากครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาครับเวลา3 โมง จะเข้า4 โมงแล้วครับผม วันนี้แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผม แดดไม่มีครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมกล้องก็จะ สั่นหน่อยครับผม <laughs> เพราะว่าคนอ้วนเดินครับ นี่มาแล้วครับสุดหล่อแล้วครับ สมบูรณ์มากนะครับผม ดูสายตาครับอิ่มมากเลยหิวนอนแล้วภูผาบอกว่า เนี่ยก็ นี่ก็พ่อน้องโมเมนะครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ พ่อน้องโมเมครับผมจะไปหาบน้ำนะครับผม
เนี่ยก็ไปหาบน้ำมาล้างถ้วยล้างจานหุงข้าวครับผม
ครับ พ่อของโมเมครับผม เป็นคนรุ่นใหญ่ครับผม ถ้าคนรุ่นเล็กนี่จะหาบน้ำไม่เป็นนะครับผม ครับคนรุ่นโบราณครับ กินที่นี่กันแล้วกันครับนี่ยาเยอะมากเลย ไปเดินไป ครับเดี๋ยวคนอ้วนขอผูกมัดช้างก่อนนะครับผม ครับ รอชมกันครับผม ครับตอนนี้ก็ ผูกมัด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กินหญ้าแล้วครับ ภูผาก็จะได้ เล่นดิน ตามสบายของเขานะครับ เดี๋ยววันนี้หญ้าเยอะมากเลยครับ ภูผานี่ผูกได้ทั้งสี่ขานะครับผมขาหลังก็ได้นะครับ ขาหลังก็ได้ขาหน้าสองขาก็ได้ ครับเล่นแบบสบายๆนะครับผม ปล่อยตามอัธยาศัย ของน้องเลยครับ นี่ เล่นดินนะครับ อันนี้หญ้าเยอะมากครับ คงจะอะไรน่าดูเลยครับผม หญ้าก็เยอะมากครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับผม นี่รถของน้องนะครับ น้องภูผาครับ เป็นที่พักครับผม ก็จะได้ ทำ กับข้าวอาหารการกินกันนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อุดรนะครับ ผมอยู่อุดรแล้วนะครับ ผมอยู่ อำเภอหนองแสงครับนี่ ผมเห็นบ้านเมื่อเช้าผมได้อ่านป้ายอยู่ครับ อยู่ที่อำเภอหนองแสงครับ ที่อำเภอหนองแสงครับ ยาเยอะมากครับ สงสัยจะอร่อยน่าดูเลยครับ แต่บอกผู้ว่า ความหล่อครับ ความหล่อเขานี่ไม่ธรรมดาครับ น้องภูผา นี่ นี่ นี่นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผมทุกกำลัง แรงใจที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพลายภูผาด้วยครับ อย่าลืมกด Subscribe ครับผมและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องด้วยนะครับ ภูผาบ๊ายบายเร็วบสุบนสูงบ๊ายบายเร็วบสุบนสูงบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย ครับบ๊ายบายขอบคุณครับ